สวัสดีค่ะ นางสาวณัชชามโนพิธิเวช ห้อง สี่ อี เลขที่ สี่ ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอมินิโปรเจกต์อายุการทำงานเท่านี้ควรมีเงินเก็บเท่าไหร่ดีค่ะ ซึ่งในแอปนี้ก็จะมี สาม ค่าที่ต้องใส่ค่ะ ก็คือ หนึ่ง อายุการทำงาน สอง เงินเดือนเริ่มต้นต่อปี และ สาม เงินเดือนปัจจุบันค่ะ ซึ่งเมื่อเราใส่ค่าทั้งสามเสร็จแล้ว เราก็จะกดปุ่มคำนวณทรัพย์สินที่ควรมี และเมื่อเรากดปุ่มก็จะมีค่าตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็จะมีเสียงซาวขึ้นมาค่ะ และถ้าเราจะรีเซ็ตค่าทั้งหมด เราก็จะกดตั้งค่าใหม่ค่ะ อันนี้คือวิธีการทำงานของเรานะคะ ซึ่งอันก่อนเลยเราก็จะตั้งค่า x เท่ากับศูนย์ แล้วก็เมื่อเรากดปุ่มคำนวณนะคะ เราก็จะเซตค่า x ให้เป็นตามสูตรนี้ค่ะ ซึ่งค่าสามค่านี้ก็มาจากค่าที่เราใส่ตั้งแต่เริ่มนั่นเองค่ะ แล้วก็เราก็จะเซตเทคตรงทรัพย์สินที่ควรมีให้กลายเป็นค่า x ที่คำนวณไว้แล้ว และเราก็จะเปิดเสียงซาวขึ้นมาค่ะ และเมื่อเรากดรีเซ็ตค่านะคะ เราก็จะรีเซ็ตทั้งหมดให้กลายเป็นค่าแบบนี้ค่ะ ซึ่งทรัพย์สินที่ควรมีเราก็จะรีเซ็ตเป็นสามจุดไข่ปลา แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นช่องว่างว่างเปล่า แล้วก็เราก็จะปิดเสียงซาวค่ะ อันนี้คือตัวแอปนะคะ ซึ่งหนูได้ใส่ค่าไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งหนูจะสมมุติว่าหนูมีอายุการทำงาน สาม ปี เงินเดือนเริ่มต้นต่อปี หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท แล้วก็เงินเดือนปัจจุบัน สามแสน บาทค่ะ เมื่อเรากดปุ่มคำนวณทรัพย์สินที่ควรมีนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นเงินประมาณนี้ แล้วก็จะมีเสียงซาวค่ะ และเมื่อเรากดตั้งค่าใหม่ มันก็จะรีเซ็ตค่าทั้งหมดกลายเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ